ในเดือนกันยายนปี 2025 ชายคนหนึ่ง เกือบกลายเป็นบุคคลที่รวยที่สุดในโลกอีกครั้ง ราคาหุ้นของบริษัทเขาพุ่งแรงที่สุดในรอบหลายทศวรรษ และตลาดเชื่อว่าเขากำลังชนะสงครามปัญญาประดิษฐ์โดยไม่ต้องสร้างโมเดลของตัวเอง ชื่อของเขาคือ Larry Ellison ผู้ก่อตั้ง Oracle และภาพที่สื่อเห็นคือ การกลับมาของจักรพรรดิซอฟต์แวร์ที่รู้จังหวะโลกก่อนใคร แต่ในขณะที่นักลงทุนกำลังมองกราฟราคา โครงสร้างทางการเงินของบริษัทกำลังเปลี่ยนไปในเบื้องหลัง และการเปลี่ยนนั้นกำลังสร้างกับดักที่ใหญ่กว่าที่ตลาดเข้าใจ Oracle ไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นบริษัทโครงสร้างพื้นฐาน มันเริ่มจากซอฟต์แวร์ฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ ในปลายทศวรรษ 1970 ซอฟต์แวร์ที่เปลี่ยนวิธีจัดเก็บและจัดการข้อมูลขององค์กรทั่วโลก ฐานข้อมูลไม่ใช่เพียงที่เก็บข้อมูล มันคือระบบประสาทขององค์กร ธนาคาร รัฐบาล บริษัทพลังงาน ทุกแห่งต้องพึ่งพามัน เมื่อองค์กรหนึ่ง ฝังฐานข้อมูลของ Oracle เข้าไปในระบบหลัก ต้นทุนการย้ายออกสูงมาก และนี่คือสิ่งที่เรียกว่า Vendor Lock-in Vendor Lock-in คือโครงสร้างที่ทำให้ลูกค้าติดอยู่ ไม่ใช่ด้วยสัญญาเพียงอย่างเดียว แต่ด้วยความเสี่ยงของการเปลี่ยนแปลง Oracle เข้าใจเรื่องนี้ดีกว่าใคร และใช้มันสร้างโมเดลธุรกิจที่เรียบง่ายแต่น่าเกรงขาม เขียนโค้ดครั้งเดียวแล้วขายซ้ำได้ไม่จำกัด ต้นทุนเพิ่มแทบไม่มี รายได้จากค่าลิขสิทธิ์ และค่าบำรุงรักษาไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง อัตรากำไรสูง จนกลายเป็นมาตรฐานของโลกเทคโนโลยี นี่คือโมเดลแบบ Asset Light บริษัทไม่ต้องสร้างโรงงาน ไม่ต้องซื้อเครื่องจักร ไม่ต้องแบกรับต้นทุนกายภาพจำนวนมาก เงินสดที่เกิดจากโมเดลนี้ทำให้เอลิสันสามารถเข้าซื้อกิจการอื่นได้ต่อเนื่อง และขยายอาณาจักรไปทุกมุมของซอฟต์แวร์องค์กร ตลอด 40 ปี Oracle กลายเป็นเหมือนภาษีที่องค์กรใหญ่ต้องจ่าย บางคนเรียกมันว่า Oracle Tax เพราะหลีกเลี่ยงแทบไม่ได้ แต่โลกไม่หยุดอยู่ที่ซอฟต์แวร์แบบติดตั้งในองค์กร Cloud Computing เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมตลาด บริษัทต่างๆ ไม่อยากซื้อเซิร์ฟเวอร์เองอีกต่อไป แทนที่จะซื้อซอฟต์แวร์แล้วติดตั้งในตึกของตัวเอง พวกเขาเริ่มเช่าพื้นที่คอมพิวเตอร์จากผู้ให้บริการรายใหญ่ Amazon Web Services และ Microsoft Azure กลายเป็นมาตรฐานใหม่ ในโลกใหม่นี้ ผู้ชนะไม่ใช่คนที่มีโค้ดดีที่สุด แต่เป็นคนที่มีศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ที่สุด Oracle ช้าในการตอบสนอง และช่วงหนึ่งดูเหมือนจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง รายได้จากฐานข้อมูลแบบเดิมยังดี แต่การเติบโตช้าลง การอยู่เฉยเท่ากับการตาย และเอลิสันเข้าใจเรื่องนี้ เขาตัดสินใจเปลี่ยนโครงสร้างบริษัทครั้งใหญ่ Oracle ต้องเลิกเป็นเพียงบริษัทซอฟต์แวร์ และกลายเป็นผู้ให้บริการ โครงสร้างพื้นฐานคลาวด์ซึ่งหมายถึงการสร้างศูนย์ข้อมูลขนาดมหึมา การสร้างคลาวด์ไม่ใช่เรื่องเขียนโค้ด มันคือเรื่องที่ดิน ไฟฟ้า ระบบทำความเย็น และชิปประมวลผลเฉพาะทาง มันคือโลกของสินทรัพย์หนัก จากโมเดลที่เคยเบา Oracle เริ่มกลายเป็นบริษัทที่ต้องแบกรับต้นทุนกายภาพระยะยาว และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ในปี 2024 กระแสปัญญาประดิษฐ์เร่งความต้องการ พลังประมวลผลอย่างมหาศาล โมเดล AI ต้องใช้ชิปกราฟิกจำนวนมาก และต้องอยู่ในศูนย์ข้อมูลที่เสถียร Oracle วางตำแหน่งตัวเองเป็นเจ้าของพื้นที่สำหรับบริษัท AI ไม่ได้สร้างโมเดลเอง แต่ให้คนอื่นเช่าโครงสร้างพื้นฐาน นักลงทุนชอบเรื่องนี้ เพราะมันทำให้ Oracle ดูเหมือนกำลังกลับมาเป็นผู้เล่นหลัก หุ้นพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ถ้าคุณซื้อหุ้น Oracle ตอนเข้าตลาดปี 1986 ที่ราคา 15 ดอลลาร์ เท่ากับประมาณ 495 บาท ตามอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบัน มูลค่าปัจจุบันหลังผ่านการแตกหุ้นหลายครั้ง จะเพิ่มขึ้นหลายแสนเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขเหล่านี้สร้างภาพว่า บริษัทนี้รู้วิธีสร้างความมั่งคั่ง และเอลิสันรู้วิธีอ่านเกมระยะยาว แต่ราคาหุ้นไม่ได้สะท้อนโครงสร้างเสมอไป และนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มซับซ้อน ในรายงานไตรมาสแรกของปีงบประมาณ 2026 รายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 14.9 พันล้านดอลลาร์ หรือราว 491,700 ล้านบาท รายได้จากบริการคลาวด์เติบโต 28%ตัวเลขดูสวยงาม และฝ่ายบริหารบอกว่ายิ่งคลาวด์มีสัดส่วนมากกำไรก็จะยิ่งเพิ่ม ตลาดเชื่อเรื่องนี้ และราคาหุ้นสะท้อนความคาดหวังว่า Oracle จะเป็นผู้ให้บริการ AI Infrastructure ชั้นนำ แต่ในขณะเดียวกัน Oracle กำลังเพิ่มภาระผูกพัน การเช่าในอนาคตอย่างรวดเร็ว เพื่อรองรับความต้องการที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ภาระผูกพันเหล่านี้ไม่ใช่ต้นทุนที่จ่ายครั้งเดียว มันคือสัญญาระยะยาวที่ยกเลิกไม่ได้ง่าย และต้องจ่ายไม่ว่าลูกค้าจะอยู่หรือไม่ จากบริษัทที่เคยแทบไม่มีต้นทุนคงที่ Oracle กำลังกลายเป็นบริษัทที่มีภาระผูกพันมหาศาล และนี่คือสัญญาณที่ตลาดยังมองไม่ชัด ในโมเดลซอฟต์แวร์แบบเดิม ถ้าลูกค้าหายไปหนึ่งราย ต้นทุนแทบไม่เปลี่ยน กำไรอาจลดแต่ไม่เกิดภาระใหม่ แต่ในโมเดลเจ้าของศูนย์ข้อมูล ถ้าลูกค้าหายไป อาคารยังอยู่ ค่าไฟยังต้องจ่าย ดอกเบี้ยยังเดินต่อ นี่คือการเปลี่ยนจากความเสี่ยงเชิงตรรกะ ไปสู่ความเสี่ยงเชิงกายภาพและการเงิน ซึ่งหนักกว่าอย่างมีนัยสำคัญ ตลาดเริ่มตระหนักเรื่องนี้ในปลายปี 2025 เมื่อรายงานไตรมาสถัดมาไม่เป็นไปตามความคาดหวังที่สูงเกินจริง แม้รายได้จะเพิ่มเป็นประมาณ 16.1 พันล้านดอลลาร์ หรือราว 531,300 ล้านบาท ราคาหุ้นกลับปรับตัวลง เพราะนักลงทุนเริ่มมองไปที่งบดุล ไม่ใช่แค่รายได้ และพบว่าภาระหนี้รวม แตะระดับกว่า 108 พันล้านดอลลาร์ เมื่อแปลงเป็นเงินบาทตามอัตรา 33 บาทต่อดอลลาร์ ตัวเลขนั้นเท่ากับประมาณ 3.56 ล้านล้านบาท ซึ่งเปลี่ยนภาพบริษัททันที เงินสดในมือมีราว 19.2 พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 133,600 ล้านบาท ซึ่งแม้จะดูมากแต่เทียบกับหนี้ทั้งหมดแล้วยังห่างไกล นี่คือจุดที่คำถามเริ่มชัด Oracle กำลังเดิมพันด้วยโครงสร้างหนี้เพื่อรองรับอุตสาหกรรมที่ยังอ่อนไหวและผันผวน และเมื่อบริษัทต้องพึ่งพาลูกค้าจำนวนไม่มาก เช่นบริษัท AI รายใหญ่บางราย ความเสี่ยงจะกระจุกตัว ถ้าลูกค้าเหล่านั้นชะลอการเติบโต หรือปรับกลยุทธ์ภาระต้นทุนจะยังคงอยู่กับ Oracle ภาพของบริษัทที่เคยเป็นปราสาทซอฟต์แวร์ที่มั่นคงกำลังกลายเป็นบริษัทโครงสร้างพื้นฐานที่มีเลเวอเรจสูง และพื้นที่ผิดพลาดน้อยลง นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องราคาหุ้น มันคือเรื่องของการเปลี่ยนอัตลักษณ์ธุรกิจจากผู้เก็บค่าเช่าซอฟต์แวร์ ไปสู่ผู้แบกรับต้นทุนแทนผู้อื่น และนี่คือจุดเริ่มต้นของคำถามที่ใหญ่กว่า ชัยชนะในสนาม AI คืออะไร และใครคือผู้รับความเสี่ยงตัวจริง ถัดไปเราจะลงลึกไปในโครงสร้างหนี้การฟ้องร้อง และจุดที่ตลาดเริ่มตั้งคำถามต่อการเดิมพันครั้งนี้ เมื่อเราขยับสายตาจากราคาหุ้นไปยังงบดุล ภาพที่เห็นไม่ใช่เรื่องความรุ่งโรจน์แต่คือภาระผูกพันที่ขยายตัวอย่างรวดเร็ว และเป็นไปอย่างเงียบๆ ตัวเลขหนี้รวมมากกว่า 108 พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 3.56 ล้านล้านบาท ไม่ได้เป็นเพียงข้อมูลในรายงาน แต่มันคือโครงสร้างที่กำหนดอนาคตของบริษัททั้งองค์กร ในโลกการเงิน นี่ไม่ใช่สิ่งผิดเสมอไป มันคือเครื่องมือเร่งการเติบโต แต่นี่จะปลอดภัยก็ต่อเมื่อ กระแสเงินสดมีเสถียรภาพสูงกว่าภาระดอกเบี้ย ปัญหาคือ Oracle กำลังลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่ต้องใช้เวลา และรายได้จาก AI ยังไม่ได้พิสูจน์ความยั่งยืนในระยะยาว นอกจากหนี้โดยตรง บริษัทยังมีภาระสัญญาเช่าระยะยาวที่เพิ่มขึ้นเกือบ 150%ในช่วงเวลาสั้นๆ ตัวเลขพุ่งจากประมาณ 100 พันล้านดอลลาร์ เป็น 248 พันล้านดอลลาร์ เมื่อแปลงเป็นเงินบาท ตัวเลข 248 พันล้านดอลลาร์เท่ากับประมาณ 8.18 ล้านล้านบาท และนี่คือภาระผูกพันที่ยกเลิกไม่ได้ง่าย ตัวเลขนี้เทียบเท่างบประมาณประเทศไทยถึง 2 ปี บ่งบอกได้ว่าแค่ปริมาณหนี้ บริษัทใหญ่แห่งเดียวของสหรัฐอเมริกา ก็มากกว่างบประเทศไทยไปมากทีเดียว ภาระสัญญาเช่าเหล่านี้ไม่ได้แสดงทั้งหมดในงบดุลแบบดั้งเดิม แต่มันคือเงินที่ต้องจ่ายในอนาคต ไม่ว่าความต้องการ AI จะยังร้อนแรงหรือไม่ นี่คือการเปลี่ยนจากธุรกิจที่มีต้นทุนแปรผันต่ำ ไปสู่ธุรกิจที่มีต้นทุนคงที่สูงมาก ลองจินตนาการถึงอาคารศูนย์ข้อมูลที่สร้างขึ้นเฉพาะสำหรับชิปกราฟิกประสิทธิภาพสูง ระบบไฟฟ้าพิเศษ ระบบทำความเย็นเฉพาะทาง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีตลาดรองที่กว้าง ถ้าลูกค้าหลักลดการใช้งาน มูลค่าทรัพย์สินอาจไม่สามารถนำไปใช้ในรูปแบบอื่นได้ง่าย ในโมเดลซอฟต์แวร์แบบเดิม ความล้มเหลวของลูกค้าหนึ่งราย ไม่ทำให้เกิดทรัพย์สินที่ว่างเปล่า เพราะทรัพย์สินหลักคือโค้ด แต่ในโมเดลโครงสร้างพื้นฐาน ความล้มเหลวของลูกค้าหนึ่งราย อาจหมายถึงอาคารที่ไม่มีผู้เช่า และค่าไฟที่ยังต้องจ่ายทุกวัน นักวิเคราะห์บางรายเริ่มตั้งคำถาม ถึงความกระจุกตัวของรายได้ โดยเฉพาะความเชื่อมโยงกับบริษัท AI รายใหญ่ ถ้ารายได้ส่วนสำคัญ พึ่งพาลูกค้าจำนวนจำกัด ความเสี่ยงจะไม่กระจาย และความผันผวนจะรุนแรงกว่า ในเดือนธันวาคม 2025 รายงานผลประกอบการอีกไตรมาสออกมา รายได้เพิ่มขึ้นแต่ไม่มากพอที่จะทำให้ตลาดพอใจ ราคาหุ้นปรับตัวลงกว่า 11%และนี่คือสัญญาณว่าตลาดเริ่มมองลึกกว่าการเติบโตของรายได้ นักลงทุนเริ่มถามคำถามที่แตกต่าง ไม่ใช่เพียงรายได้จะเติบโตเท่าไหร่ แต่บริษัทจะจัดการภาระหนี้และสัญญาเช่าอย่างไร ความสนใจย้ายจากกำไรสุทธิ ไปสู่กระแสเงินสดอิสระ และความสามารถในการชำระดอกเบี้ย ในช่วง 6 เดือน สิ้นสุดเดือนพฤศจิกายน 2025 กำไรสุทธิ ประมาณ 9,000 ล้านดอลลาร์ หรือราว 297,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้นประมาณ 48%จากปีก่อน แต่กำไรบนกระดาษไม่ได้หมายถึงเงินสดในมือที่เพียงพอสำหรับรองรับหนี้ระยะยาว ตลาดตราสารหนี้เริ่มส่งสัญญาณความกังวล เมื่อผู้ถือพันธบัตรเริ่มตั้งคำถามถึงการเปิดเผยข้อมูลความเสี่ยง ในเดือนมกราคม 2026 ผู้ถือพันธบัตรบางรายยื่นฟ้อง เกี่ยวกับการออกพันธบัตรมูลค่า 18,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 594,000 ล้านบาท ข้อกล่าวหาไม่ได้อยู่ที่การเติบโตของ AI แต่อยู่ที่การสื่อสารความเสี่ยง และระยะเวลาการก่อสร้างศูนย์ข้อมูล ถ้าโครงการล่าช้า ภาระดอกเบี้ย และค่าเช่าจะยังคงเดินต่อ ในขณะที่รายได้อาจเลื่อนออกไป รายงานบางฉบับระบุว่าศูนย์ข้อมูลบางแห่งอาจเลื่อนเสร็จจากปี 2027 ไปเป็น 2028 ซึ่ง1ปีในธุรกิจที่มีหนี้สูงมีความหมายมาก ทุกเดือนที่รายได้ล่าช้า คือเดือนที่ต้นทุนยังคงอยู่ และเลเวอเรจทางการเงินจะเพิ่มแรงกดดัน ในเวลาเดียวกัน กรรมการบริษัทบางรายประกาศลาออก เหตุการณ์เหล่านี้แม้ไม่ยืนยันปัญหาโดยตรง แต่เพิ่มแรงกดดันทางจิตวิทยาให้ตลาด เมื่อชื่อของนักลงทุนที่เคยเดิมพันฝั่งตรงข้าม ปรากฏในข่าว ความกังวลยิ่งขยายตัว โครงสร้างที่เคยทำให้ Oracle แข็งแกร่ง คือการควบคุมเทคโนโลยีหลักที่องค์กรต้องใช้ ตอนนี้กลับถูกแทนที่ด้วยการพึ่งพาการใช้พื้นที่และพลังงาน บริษัทไม่ได้ควบคุมความสำเร็จของโมเดล AI แต่ต้องลงทุนล่วงหน้าเพื่อให้ผู้อื่นใช้ นี่คือความไม่สมดุลของความเสี่ยง ลูกค้าได้รับผลตอบแทนมหาศาล หากโมเดลสำเร็จ แต่ Oracle รับต้นทุนทางกายภาพก่อน ถ้าตลาด AI ชะลอตัว บริษัทจะเหลือเพียงโครงสร้างพื้นฐานที่ต้องชำระหนี้ ความเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ Oracle ถูกเปรียบเทียบกับสาธารณูปโภคที่มีเลเวอเรจสูง ไม่ใช่ปราสาทซอฟต์แวร์ที่มีอัตรากำไรสูง สาธารณูปโภคต้องบริหารเงินสดอย่างระมัดระวัง เพราะต้นทุนคงที่สูงและความยืดหยุ่นต่ำ คำถามจึงไม่ใช่ว่า AI จะเติบโตหรือไม่ แต่คือ Oracle จะมีความสามารถในการรอจน AI เติบโตเต็มที่หรือไม่ และนี่คือคำถามที่ตลาดทุนเริ่มตั้งขึ้นอย่างจริงจัง เมื่อราคาหุ้นปรับตัวลงจากจุดสูงสุด ความมั่งคั่งส่วนบุคคลของผู้ก่อตั้งลดลง แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือความเชื่อมั่นของเจ้าหนี้ ถ้าเจ้าหนี้เริ่มเรียกร้องวินัยทางการเงินมากขึ้น การขยายตัวแบบเร่งด่วนอาจต้องชะลอ การเปลี่ยนจากการเติบโตทุกต้นทุน ไปสู่การรักษาเงินสด เป็นการเปลี่ยนที่ยากสำหรับองค์กรที่เคยชนะด้วยความกล้า แต่ในโครงสร้างหนี้สูง ความกล้าอาจต้องถูกแทนที่ด้วยความระมัดระวัง ในจุดนี้เราเริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของบริษัทหนึ่งแห่ง แต่มันสะท้อนโครงสร้างใหม่ของอุตสาหกรรม AI บริษัทที่เป็นเจ้าของโมเดลอาจไม่ต้องแบกรับต้นทุนอาคาร แต่บริษัทที่เป็นเจ้าของพื้นที่ต้องแบกรับต้นทุนแทน ความสัมพันธ์ระหว่างผู้สร้างโมเดล กับผู้ให้โครงสร้างพื้นฐาน จึงเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุลในเชิงความเสี่ยง และ Oracle เลือกอยู่ในตำแหน่งที่ต้องจ่ายล่วงหน้าเพื่ออยู่ในเกมนี้ นี่คือชั้นลึกของเรื่องราว ไม่ใช่การล้มเหลวในทันที แต่คือการเปลี่ยนโปรไฟล์ความเสี่ยงขององค์กร และเมื่อโปรไฟล์ความเสี่ยงเปลี่ยน การประเมินมูลค่าของตลาดก็ต้องเปลี่ยนตาม ในตอนท้ายเราจะถามคำถามที่สำคัญที่สุดว่า การเดิมพันครั้งนี้สะท้อนอะไร เกี่ยวกับอนาคตของอุตสาหกรรม และเกี่ยวกับผู้ชมอย่างไร เมื่อเรามองเลยตัวเลขและข่าวรายวัน สิ่งที่เห็นชัดไม่ใช่แค่ความผันผวนของราคาหุ้น แต่คือการเปลี่ยนบทบาทของบริษัทหนึ่ง ในโครงสร้างอำนาจของอุตสาหกรรม Oracle เคยเป็นเจ้าของซอฟต์แวร์ที่ทุกองค์กรต้องใช้ ตอนนี้มันกำลังกลายเป็นผู้ให้บริการพื้นที่สำหรับคนที่กำลังสร้างเทคโนโลยีใหม่ ในยุคฐานข้อมูล บริษัทควบคุมแกนกลางของระบบข้อมูล และลูกค้าต้องปรับตัวเข้าหา Oracle แต่ในยุคปัญญาประดิษฐ์ บริษัทต้องปรับตัวเข้าหาความต้องการของลูกค้า AI และยอมรับเงื่อนไขของตลาดทุนที่เข้มงวดขึ้น นี่คือการสลับอำนาจจากการควบคุมซอฟต์แวร์ ไปสู่การจัดการทรัพยากรกายภาพ ซึ่งมีธรรมชาติแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ซอฟต์แวร์สามารถทำซ้ำได้แทบไม่มีต้นทุนเพิ่ม แต่ศูนย์ข้อมูลต้องใช้เงินสดจริงและเวลาในการก่อสร้าง เมื่อบริษัทเข้าสู่โหมดสินทรัพย์หนัก ความสามารถในการปรับตัวจะช้าลง เพราะการตัดสินใจผิดหนึ่งครั้งอาจผูกพันหลายปี สัญญาเช่ามูลค่าหลายล้านล้านบาทไม่สามารถยกเลิกได้ด้วยคำประกาศในงานแถลงข่าว ในโครงสร้างแบบนี้ ความผิดพลาดเล็กน้อยในสมมติฐานการเติบโต อาจสร้างผลกระทบมหาศาลต่อกระแสเงินสด ถ้าความต้องการ AI เติบโตช้ากว่าที่คาดเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ เลเวอเรจทางการเงินจะขยายผลกระทบอย่างทวีคูณ สิ่งที่เกิดขึ้นกับ Oracle จึงเป็นกรณีศึกษาของการไล่ตามคลื่นเทคโนโลยี และต้องยอมรับความเสี่ยงที่มาพร้อมกัน มันสะท้อนคำถามพื้นฐานว่า บริษัทควรเป็นเจ้าของสิ่งใด เทคโนโลยีแกนกลาง หรือโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับมัน ในระยะสั้น การเป็นเจ้าของพื้นที่อาจดูเหมือนการเก็บค่าเช่าที่มั่นคง แต่ในระยะยาวมันขึ้นอยู่กับสุขภาพของผู้เช่า ถ้าผู้เช่ามีอำนาจต่อรองสูง เจ้าของพื้นที่อาจต้องแข่งขันด้านราคาและเงื่อนไข ความสัมพันธ์ระหว่างบริษัท AI และผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐาน จึงไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิค แต่คือเกมต่อรองทางเศรษฐกิจ ใครควบคุมเทคโนโลยีที่แตกต่างได้มากที่สุด จะมีอำนาจเหนือกว่าในห่วงโซ่มูลค่า Oracle เลือกบทบาทที่มั่นคงกว่า ในเชิงการมีสินทรัพย์ แต่เปราะบางกว่าในเชิงความผันผวนของความต้องการ เพราะถ้า AI กลายเป็นบริการที่มีการแข่งขันสูง ราคาค่าเช่าพื้นที่อาจถูกกดดัน อีกชั้นหนึ่งของเรื่องนี้ คือบทเรียนเกี่ยวกับตลาดทุน ตลาดชอบการเติบโต แต่ตลาดก็ลงโทษเลเวอเรจที่สูงเกินไป ในช่วงที่ราคาหุ้นพุ่ง ตลาดมองข้ามภาระผูกพัน แต่เมื่อการเติบโตชะลอ ตลาดจะมองไปที่งบดุลก่อนเสมอ นี่คือจังหวะที่ภาพลวงตาและความจริงแยกออกจากกัน ราคาหุ้นสะท้อนความคาดหวัง แต่งบดุลสะท้อนข้อผูกพัน และในระยะยาว ข้อผูกพันมีน้ำหนักมากกว่าความคาดหวัง สำหรับผู้ชม เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงข่าวธุรกิจ มันคือกรอบคิดในการประเมิน การเปลี่ยนผ่านในทุกอุตสาหกรรม เมื่อองค์กรหนึ่งเปลี่ยนโมเดลธุรกิจ ต้องถามว่าความเสี่ยงย้ายไปอยู่ที่ใคร ถ้าบริษัทที่เคยมีต้นทุนต่ำและกำไรสูง กลายเป็นบริษัทที่ต้องแบกรับต้นทุนคงที่สูง การประเมินมูลค่าต้องเปลี่ยน และถ้าเราลงทุนหรือทำงานในองค์กรที่กำลังไล่ตามคลื่นใหม่ เราต้องเข้าใจว่าคลื่นนั้น สร้างหนี้หรือสร้างความได้เปรียบเชิงโครงสร้าง Oracle ยังไม่ล้มละลาย และอาจพิสูจน์ได้ว่าการเดิมพันครั้งนี้ถูกต้อง หาก AI เติบโตตามที่คาด แต่ความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น หมายความว่าพื้นที่ผิดพลาดลดลง และการบริหารเงินสดจะเป็นหัวใจสำคัญ เรื่องนี้จึงไม่ใช่การตัดสินว่าบริษัทผิดหรือถูก แต่คือการอ่านโครงสร้างที่เปลี่ยนไป จากปราสาทซอฟต์แวร์ที่แทบไม่มีต้นทุนกายภาพ สู่โครงสร้างพื้นฐานที่ต้องจ่ายค่าไฟ ดอกเบี้ย และค่าเช่าอย่างต่อเนื่อง เมื่อเราย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น ในเดือนกันยายน 2025 ภาพของชายที่รวยที่สุดในโลกดูเหมือนชัยชนะ แต่ชัยชนะนั้นตั้งอยู่บนสมมติฐานว่าความต้องการ AI จะเติบโตอย่างไม่สะดุด คำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่ว่า Larry Ellison จะรวยหรือจน แต่คือ Oracle จะรักษาความสมดุลระหว่างความทะเยอทะยาน กับวินัยทางการเงินได้หรือไม่ และสำหรับผู้ชม ทุกครั้งที่เห็นบริษัทประกาศการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ อย่ามองแค่รายได้ที่คาดการณ์ให้มองโครงสร้างหนี้และภาระผูกพันที่ตามมา เพราะในโลกธุรกิจ ความมั่งคั่งอาจถูกสร้างขึ้นจากเรื่องเล่า แต่ความอยู่รอดถูกกำหนดโดยโครงสร้าง และถ้าเราเรียนรู้ที่จะเห็นโครงสร้างมากกว่าเสียงรบกวน เราจะเข้าใจว่าการชนะที่แท้จริงไม่ใช่การพุ่งขึ้นของราคา แต่คือความสามารถการรับมือในวันที่ราคาลดลง
Seethestructure, not the noise.
ขอบคุณที่ติดตาม stackzat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.